สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กิจกรรม Go Green Go Organic รวมพลคนหัวใจอินทรีย์รักเรารักโลกครับผมเอกชัยบุญรศักดิ์ครับและคุณอรสานาจำเริญเราทั้งสองคนนะครับเป็นตัวแทนจากเทคโนธานีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีครับซึ่งกิจกรรม Go Green Go Organic นี้นะครับก็จัดกันมาตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับจนถึงวันที่ หก สิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับเราก็ได้รับความร่วมมือจากคลินิกเทคโนโลยีมรสนะครับแล้วก็โครงการสนับสนุนการพัฒนาเทคโนโลยีของอุตสาหกรรมไทยหรือโครงการ ไอ แท็บ นั่นเองนะครับซึ่งทั้งสองหน่วยงานนี้ก็ได้ร่วมมือกันจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมานะครับโดยมีกลุ่มเกษตรกรและกลุ่มภาคีต่างๆนะครับเข้ามาร่วมจัดกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยนะครับส่วนบรรยากาศข้างในงานนั้นจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองไปติดตามชมกันดูครับผม
คุณต้มจืดมันเหมือนฝักปอกเปลือกอะไรต่ออะไรเนี่ยคุณกินน้ำเข้าไปแป๊บเดียวไม่เกินยี่สิบนาทีแล้วคุณช่วยไปทำงาน
ครับและจุดแรกที่เรานำทุกท่านเข้ามาเยี่ยมชมนั่นก็คือบริเวณกิจกรรมของลานกิจกรรมเสวนานะครับซึ่งจุดนี้ก็จะมีกิจกรรมเสวนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้รวมถึงกิจกรรมเล่าสู่กันฟังเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นหัวข้อของทางด้านเกษตรอินทรีย์นะครับทางด้านสุขภาพหรือแม้กระทั่งแต่ทางด้านเกี่ยวกับการทำนานะครับหากว่าใครที่สนใจอยากร่วมกิจกรรมดังกล่าวนะครับก็สามารถเข้ามาร่วมกิจกรรมดังกล่าวนี้ได้บริเวณลานกิจกรรมของเรานะครับที่เวทีกลางของ Go Green Go Organic ครับ
นะครับคือรวม
และบริเวณอีกหนึ่งจุดของเรานะครับนั่นก็คือตลาดนัดสีเขียว
รวมสามธาตุและรวมธาตุดิน
Green Shop ครับซึ่งตรงนี้เราก็มีสินค้าต่างๆมาจัดจำหน่ายให้กับทุกๆท่านได้เลือกซื้อเลือกใช้นะครับ
ตัวธาตุดินเนี่ยถ้าคุณมีอาการอย่างนี้ให้กินอาหารรส
ซึ่งเป็นสินค้าทางการเกษตรทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรนะครับข้าวหรือแม้กระทั่งปุ๋ยต่างๆนะครับรวมถึง
ฝาด หวาน มันเค็ม นะครับ รสฝาดก็ประเภท ผักผักพื้นบ้านหลายชนิดที่มีรสฝาด
ผลิตภัณฑ์กึ่งสำเร็จรูปนะครับอย่างเช่นมีโคราชนะครับก็ยังมีให้ทุกท่านได้เลือกซื้อเลือกใช้กันด้วยนะครับ
อย่างเช่น หัวปีกล้วย
สดใหม่จากผู้ผลิตถึงมือผู้บริโภคกันเลยทีเดียวนะครับครับยังไงต้องลองมาชิมกันดูนะครับว่าอาหารที่นี่
นะฮะอย่างนี้เป็นต้น ชั่วโมง อ่อนเพลีย ง่วงขี้เกียจ
อร่อยมากๆครับ
เนี่ย ก็เริ่มคิดว่าตัวเองเป็นอะไร คนที่เป็นกรดไหลย้อนให้กินถ่านตัวนี้กลับขึ้นมาเป็นปกติได้ นะแต่คุณต้องปรับพฤติกรรมคุณด้วยเรื่องการกินให้เป็นครับ เห็นเห็นจาก เอาที่ลองแล้วก็เอาข้างโป้ง ข้างโป้งอีกข้างหนึ่ง นะกด
ครับอีกหนึ่งจุดที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือบริเวณจัดจำหน่ายของที่ระลึกของเรานั่นเองนะครับเรามีสินค้าให้คุณได้เลือกช็อปเลือกซื้อกันนะครับนั่นก็คือนี่ครับตุ๊กตาหมีน่ารักน่ารักของเรานะครับก็ยังเป็นอีกหนึ่งสินค้าที่ฮอตฮิตมากเลยนะครับช่วงนี้ถ้าหากว่าคุณยังไม่ได้เป็นเจ้าของแล้วก็ต้องตามมาซื้อกันนะครับและอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือที่ขาดไม่ได้เสื้อยืดนะครับที่เราทั้งสองคนใส่กันอยู่ตรงนี้นะครับทั้งสวยและหล่อกันเลยทีเดียวใช่ไหมครับถ้าว่าคุณอยากเป็นเจ้าของแล้วก็มาที่นี่ครับ Go Green Go Organic รวมพลคนหัวใจอินทรีย์รักเรารักโลกครับ